สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆคนครับ ดับหน่วยล่างหนึ่งร้อยห้าสิบงวดครับ สูตรที่หนึ่ง นำมาฝากทุกคนนะครับ เอาไป ตัดได้นะ หน่วยล่างเสี่ยง ดวงกันนะครับ ถ้าท่านของท่านเป็นตัวเด่นก็ยึดเด่นนะอย่าดับ นี่คือดับหน่วยล่างดับ ข้างหลังนะ หน่วยล่าง คัด เอฟ ดาว วันที่สองกับหกดับหน่วยล่าง สำหรับคนที่ ขี้บ่น ไม่อยากดูย้อนหลังก็ปิดไปนะไม่ต้องดูครับ วิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็น วิชาความรู้ในการนำไป ประยุกต์ ประหยัดลดต้นทุน ในการ เสี่ยงซื้อลอตเตอรี่ รัฐบาลไทยถูกกฎหมายนะครับ จำไว้ให้ดี ครับถ้าขี้เกียจอยากจะได้รูดปืดเดียวจบนี่ ไม่ต้องมาดูที่นี่ครับ ที่นี่เป็นช่องความรู้ ไว้ให้คนอยากศึกษาได้เอาไปตัดเลขกันนะครับ มั่วมั่วซั่วซั่วไม่เอาครับที่นี่ จงจำไว้นะครับ คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไอดีหน่อยครับโดนล็อกหมดนะ บล็อกไม่มีโอกาสได้ขอเลขขอสูตรนะครับ จงตั้งสติให้ดีใช้ความเป็นผู้ดี มาฟังครับ คือมารยาทครับ แต่ว่าผู้ดีที่ คำแผลงๆคำตลกตลก สองแง่สามง่ามสี่ง่ามเจ็ดง่าม ง่ามง่ามดากง่ามอะไรก็ ถ้าทนรับไม่ได้ก็กรุณา หลบลี้หนีหน้าไปให้พ้นๆนะครับ เพราะที่นี่เจ้าของช่อง ไม่ค่อยสมประกอบครับบอบอบ้าบ้า อาจจะเผลอพูดไปได้บางครั้งทำให้ท่านหัวใจวาย ขาดใจตายเอาเปล่าๆนะครับ วันที่สิบหกครับดับสองหน่วยล่างออกห้าสามนะครับคุณผู้ชม ที่รักนะครับ คนที่ เรื่องเยอะนี่อย่าดูครับ ปัญหามันจะเยอะตามมาเดี๋ยวคอมเมนต์อย่างนั้นเดี๋ยวคอมเมนต์อย่างนี้ กรุณาไปให้ไกลๆครับ ไปอยู่ใต้ต้นมะพร้าวนู่นกำลังสุกพอดีครับ อ่าไอ้มันหล่นใส่หัวแมวซะ วันที่ยี่สิบสามครับหนึ่งดับหลักหน่วยล่าง
หล่นใส่หัวแมวนี่อาจารย์นี่มันบาปกรรมนะ ทำไมไม่ให้หล่นใส่หัวคนนั้นไปเลยล่ะ
ก็อาจารย์เลี่ยงเลี่ยงไว้ หล่นใส่หัวแมวแมวกระโดด เหย่ง ถีบตานั่นเข้าไปแทน ก็หล่นใส่หัวตานั่นพอดี
เฮ้ยอาจารย์เข้าใจทำนะ ยืมมือฆาตกรเหรอเนี่ย
ใช่แล้วครับ วันที่ยี่สิบเก้าครับดับหน่วย ล่างนะออกสองห้าเจ็ดนะ ออกสองห้าครับคือเจ็ดดับหน่วยนะ อาจารย์ตั้งใจจะให้สุดดีๆเด็ดๆกลับกลายเป็นเรื่องหนักใจของแต่ละคน
อาจารย์ก็เลยไม่ค่อยโพสต์ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ พอเราโพสต์มากไปเดี๋ยวห้อง วี ไอ พี ทางโน้น บ่นอีก เพราะว่าคนเราบางทีน้ำใจมันก็น้อยแรงน้ำใจนะ กลัวทางโน้นจะได้เยอะกลัวทางนี้จะได้เยอะกว่า อะไรกว่าอะไรน้อยกว่าถ้าเกิดขึ้นในจิตใจแล้วความอิจฉาริษยา ความไม่พอใจมันจะเกิดขึ้น นะครับ วันที่สี่สิบสามครับหนึ่งดับหลักหน่วยล่างนะ ออกสามเจ็ด เราต้องแบ่งปันแต่ว่าอาจารย์ก็ต้องแบ่งปันให้มัน ไม่ น่าเกลียดจนเกินไปครับ และท่านที่ขอหลักวิ่งตัวเดียวมานี่อยากขอเลยครับอาจารย์ ไม่ได้เป็นเทวดาตรัสรู้ขนาดนั้นนะ เกิดให้ไปแล้วท่านวิ่งถูกทั้งสามตัวนี่ อาจารย์แย่เลยนะ ถูกกินนะสิครับ อาจารย์ไม่ใช่ผู้รอบรู้ทำไมไม่ค้นหาเบอร์ผอ.กองสลากอะเบอร์โทรเขาโดยตรงอะ โทรไปขอเขาโดยตรงเลยบอกว่า อีฉันน่ะซื้อลอตเตอรี่ของท่านมา จะเจ็ดสิบปีแล้วยังไม่เคยได้แดกรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ แม้แต่เฉียดก็ไม่ได้แอมมาเลยอ่ะ วันนี้ขอวิ่งสักตัวได้ไหม ท่านผอ.คะอีฉันน่ะ ขอสักตัวเด้งๆได้ไหมนะวิ่งหลักไหนก็ได้อะ ยกเว้นหลักพันหลักหมื่นหลักแสน อีฉันไม่เอา ขอแก้สามตัวใต้รางวัลที่หนึ่งนะคะได้ไหมผอ.นะโทรไปเลยครับสายด่วนผอ.กองสลากชื่ออะไรไม่รู้นะทุกคนเล่นหน่วยนี่รู้จักไหมชื่อผอ.กองสลากนั่นน่ะ ไม่รู้ทำไมไม่ไปขอเขาเราวิ่งตัวเดียวหรือสองตัวกงกงอ่ะ อาจารย์แอดไม่ได้ผู้รอบรู้ขนาดนั้นครับ
ใช่แล้วอาจารย์แอดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอก รู้แต่สูตรหวย เมื่อวานก็ฟันฮานอยไปอีกแล้ว
ใช่เมื่อวานนี่อานอยเขาเข้านะครับแตก แตกกันต้วนหน้า ก็เลยมาปักอานอยปกติครับปกติอานอยปกตินะ ศูนย์ดับหน่วยล่างออกสองหกนะครับ อ้าวแล้วผอ.กองสลากไปไหนแล้วเนี่ย ค้นเลยครับใน Google แหละ โทรไปขอเขาเลยจะเอากี่ตัว วันที่เจ็ดสิบห้ากับแปดดับหลักหน่วยล่าง โอ้ย รีบป้าบป้าบดีกว่า
ดีแล้วอาจารย์จะได้แตกไวๆ
ว้าว สิริเดี๋ยวนี้รู้งานนะ ป้าบเขาให้ป้าบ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  ป้าบเขาให้แล้ว โอเคป้าบป้าบป้าบเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาเอา ป้าบป้าบป้าบอ่ารู้เรื่องมันนี่ครับคุณผู้ชมมาใหม่ ศูนย์ดับหน่วยล่างออกห้าเจ็ดป้าบป้าบ ร้อยสิบเก้าศูนย์ดับหน่วยล่างออกแปดสี่ ป้าบป้าบ นี่
เฮ้ยอาจารย์อย่าป้าปล่อยสิ ใจมันไม่ค่อยดีนะ
เออเข้าใจแล้วสิเลย ยังโดนไปกี่ป้าบเห็นเนี่ย
หลายป้าบอยู่อาจารย์นะ ห้วยขาสั่นเลย มายืนให้อาจารย์ป้าบไปตรงนี้แล้วอุ้ย
ร้อยยี่สิบเก้าครับป้าบหลักหน่วย ป้าบออกหนึ่งแปด ดับถูกต้องครับ นี่คือดับหลักหน่วยล่างนะครับโจหัวไว้ตรงนี้ถ้าอาจารย์อ่านผิด ขึ้นไปแงะหน้าขึ้นไปดูข้างบนได้เลย นะ ร้อยสามสี่ดับหน่วยล่าง หนึ่งออกเจ็ดศูนย์นะนี่ไง ร้อยสามหกครับดับเก้าหลักหน่วยนะ ออกสองสามหามหามหาม
ไม่หามอาจารย์ถูกเต็มๆเลยนะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดกับเก้าดับหลักหน่วยล่างออกเก้าห้าไหมครับดับหน่วยล่าง แต่ไปอยู่หน้าได้อะถือว่าถูกต้องนะอย่าไปดับทั้งสองหลักเชนะพ่อคุณแม่คุณเอ้ย นะ ร้อยสี่สิบสองกับห้าดับหลักหน่วยล่างอันแน่ไปอยู่ข้างหน้าไหมครับอย่าไปดับนะข้างหน้านี่มันเป็นสูตรดับหน่วยล่าง เข้าใจไหม ร้อยสี่สิบสี่สองดับหน่วยล่างครับออกแปดสาม อาจารย์ก็ไม่กล้าเชิญชวนเลยทีนี้ว่าให้ไปดู หน่อย เพราะบางทีพอชี้ชวนเชิญชวนมันไม่เข้านะ ก็เลยเสียความรู้สึกก็อยาก ได้อยากรวยอยาก อะไรต่างๆอยากแซบก็ ไปดูก็ได้ครับอาจารย์เกินมาแค่นี้พอละ ร้อยสี่สิบเก้าหกดับหน่วยล่างออกศูนย์เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดดับหน่วยล่างออกศูนย์สาม อ่า งวดที่ร้อยห้าสิบเอ็ดกับสี่ดับหลักหน่วยล่างคือดับตัวนี้นะ อืม เนี่ยผิดศูนย์ถูกร้อยห้าสิบงวด โอเคนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ สี่ดับ หน่วย ล่างอ้างอ้างอ้าง ไปปิดเอ็กโก้หน่อยสิสิริ
เจ้าค่ะอาจารย์
เสียงเอ็กโก้มันจะทำให้เสียนะ นะนะนะ สี่ดับหลัก หน่วยล่างครับนี่นะจำไว้นะนะนะ ป้าบป้าบนี่ครับ อ่าโอเคนะครับ เห็นแล้วนะครับโอเคขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุข นะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้ดังดังดังใจ นะให้ได้ดังใจ คิดดีๆนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ความมีโชคมีลาภทรัพย์สินเงินทองรอท่านอยู่ที่ช่องนี้ครับ กดติดตามไว้เลยครับเป็นข้อมูล มหัศจรรย์พันลึก ยาวใหญ่ ขนเยอะ นะครับ เสียบเข้าไปนี่มิดด้าม หายใจไม่ทั่วท้องเพราะว่ามันเสียววาบวาบครับ ร้อยห้าสิบงวด ขอให้ทุกท่านรวย
สวัสดีค่ะ